ย
สีชมพู
สีม่วง
<laughs> สีชมพูที่ไหนฮะนั่นน่ะมันสี
สีม่วง
สีม่วง
ม่วง
สีเขียว
สีเหลืองลูก
สีเหลือง
เอาทีละอันเอาทีละอัน
ไอ้มันแก้มาได้
อ่ะ
ช่วยแม่ทำงานครับ มาเหรอ ช่วยแม่ทำงานครับอีกอะ
ครับพอแล้วพอแล้ว
อ่าใส่ไม้
เออ อ่ะใส่แฮม เก็บมาใส่อีกสิ ใส่ให้มันเต็มเต็ม
เห็นแล้ว
มีแรงงานเด็กอยู่ที่นี่หนึ่งอัตรา
อ่ะเออ เอามา
ค่าแรงเป็นขนมกับไอติม เนาะ โอ้เก่งมาก
สีส้ม
เก่งมาก
ส้ม
หุยแล้วหม้อปูนใหญ่มาลูกดูดิแล้ว
อ่า
ฮะ
หม้อปูนใหญ่มาหน่ะฮานนน่ะ โอ้โห
โอ้ปูนคันใหญ่
คนใหญ่
ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะทำงานต่อ
ปูนไปแล้ว
เอ๊ยยังมาเอาอันใหญ่เอาอันใหญ่ใส่ก่อน อันเล็กไว้ก่อน อ่ะเอาอันใหญ่ใส่เอานู่นมา
เอาอันไหน
มา
อันใด
อ่ะใส่อันใหญ่ๆ
อัน
ใส่ไปเลย
น้อย
โอเค
ไม่ให้ลูกให้หน่อย
อืมไทยอยู่ไทยอยู่
อืม ถ่ายแล้วไง เดี๋ยวไอ้ก็ไปดูวิดีโออ่ะ
สวัสดีครับ
อื
อืม
ม
วันนี้
วันนี้ไอ้จะมารีวิว
รีว
ช่วยแม่เก็บของ
จนไม่คันคันคัน
อันพอพอฮะ ปล่อยให้ลูกยุงครบแต่วัน
อืม
โอเคนะที่มุมว่ะ
ที่แขนอ่ะ เออแขนเสื้อขึ้นเหี่ยผางอ่ะ
เอาก่อน
อาคือ
เอาใส่อีกอันนึงอ่ะใส่อีกอันนึง
เก่งมาก